สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกม The Hunter นะครับเกมตัวนี้จะเป็นรูปแบบการเล่นแบบ Open World นะครับเราจะได้รับบทการจำลองเป็นนายพรานนั่นเองนะครับตัว map เป็นแบบ Open World เนาะเราสามารถวิ่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้นะครับกราฟิกในเกมก็ตามคลิปที่เห็นณตอนนี้เลยนะครับอันนี้อัดในโทรศัพท์ OnePlus 6T นะถ้ามีเสียงไม่ตรงกับภาพยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับต้องอัดเสียงแยกเนาะ นี่ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมือถือบางรุ่นจะไม่รองรับเกมนี้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะ มีในส่วนของคำสั่งเร่งขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ การหายใจเนาะเพราะว่าเป้ามันจะได้นิ่งนะครับแล้วก็ยิง อันนี้ช่วงแรกนะครับยังทำอะไรได้ไม่เยอะนะเดี๋ยวเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะสามารถเดินได้ นะอันนี้ช่วงแรกเฉยๆนะครับ โอเคครับผมต่อมาก็คือเขาจะมีคำสั่งให้เราไปล่านู่นนี่นั่นนะครับสามารถเดินได้นะ คือช่วงแรกอาจจะยังเดินไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเดินได้แล้วเนาะ นี่ครับ ด้านซ้ายมันจะเป็น D-pad นะครับก็ลูดเดินหน้าถอยหลังหันซ้ายหันขวานะครับประมาณนั้นเลยกราฟิกในเกมก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับคิดว่าเป็นยังไงบ้างผมว่ามันก็สวยดีนะ แต่พวกแอนิเมชันการเคลื่อนไหวตัวละครอาจจะยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ นะครับเนี่ย ก็เดินได้ เร็วกว่านี้ได้ไหม คือช่วงแรกๆมันจะมีภารกิจให้เราทำค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเกมนี้อย่างที่บอกเป็นนายพรานนะครับดูกลางจอมีในส่วนของทิศบอกนะครับว่ามีสัตว์ที่เราจะล่าอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ ค่อยๆแบบคลานหรือเดินแบบ ย่องๆไปนะครับ ได้ระยะแล้วก็กดเร่งนะครับแล้วก็ในส่วนของกั้นหายใจนะครับแล้วก็ยิงเลย ตูมเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ ไม่รอดนะอาจจะโหดร้ายไปสักนิดนึงนะครับใครที่ไม่ชอบนายพรานอะไรประมาณนี้นะ โอเค3ดาวครับเชียวๆไปเลย นี่ครับสรุปคะแนนต่างๆนะครับ ก็หลักๆการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเลเวลขึ้นค่อนข้างง่ายนะพอเลเวลขึ้นนะครับมันก็จะปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับทีนี้มันก็จะมีแผนที่ ขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้เราน่าจะลงเข้าไปเล่นได้นะครับในแผนที่เนี้ย อันนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งนะเลเวล6มันจะปลดล็อกนะครับแล้วเดี๋ยวเลเวล9มันก็จะปลดล็อกในส่วนของ season จำลองกันเป็นนายพรานนี้ก็สนุกดีนะแนวนี้ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับนานๆจะมีเกมที่แบบกราฟิกดีๆออกมานะจริงๆเปิด store ต่างประเทศก็ตั้งแต่ iOS ก็รู้สึกว่านานอยู่นะ ตอนนี้ก็ลงเวอร์ชัน Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด่านนี้กันแล้วก็เดี๋ยวไปดูพวกปืนต่างๆเนาะเหมือนมันจะอยู่ไกลเลยท่านผู้ชม เนี่ยการเดินอะไรแบบนี้ผมว่ามันแข็งมากเลยนะไม่ smooth เลย ยังไม่เห็นตัวเลยเฮ้ย แต่ว่าเสียงการได้ยินอะไรแบบนี้มันเคลื่อนที่แล้วโอ้โหนุ่นไกลมากเลย ไกลมากเลยไกลมากเลยแต่ว่าไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห เขาเห็นเราครับ แต่เขาก็ไปอยู่ตรงนู้น โอ้โหแล้วเขาก้มพอดี ผิดพลาดทางเทคนิคครับ เอาไม่โดนอีก คือเมื่อกี้จังหวะเขาก้มพอดีเลยนะ โอ้ยพันกว่าเลยเหรอ สูงสุดอะ เฮ้ย1,094นะครับระดับบนๆนะ อันนี้แบบปืนแบบเทพๆ 1,700 โอ้โหเวอร์เกินไปละ โอเค อันนี้เราสามารถล่าต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ เจ๋งไหม อันนี้ที่ผมพูดถึงว่าตัวเกมมันเป็น Open World นะครับถ้าเล่นตามภารกิจปกติอ่ะมันก็จะเป็นแบบ ที่เราแบบยังไงล่ะ เล่นตาม mission ไปอะครับแต่แบบเนี้ยเราล่าเสร็จแล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปข้างหน้าอีกอะไรแบบนี้นะครับ ดีแบบนี้ดีแบบนี้น่าเล่นมาก ใช่ไหม เนี่ย แต่มันวิ่งไม่ค่อย smooth เลย วิ่งไปข้างหน้านะครับนี่เจอจุดแล้วนะครับ จริงๆเล็งตัวข้างหน้าเลยก็ได้มั้ง นั่นน่ะตัวที่อยู่ข้างหน้า เอา reload อีกเหรอ โดนไหม วิ่งครับ <laughs> จริงๆซูมมันมีซูมแบบซูมเข้าไปอีกนะแต่ผมไม่ได้ลองไง เนี่ยเห็นปะ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับ Open World เนาะโอเคต้องปลดล็อกเลเวล6ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปที่เมนูแล้วก็เดี๋ยวให้ดูพวกเมนูปืนนะครับ เอาง่ายๆสรุปตอนนี้ถ้าเล่นตรงนี้ปกติมันจะ ยิงเสร็จตามภารกิจแล้วก็ออกมานะครับส่วน เมนูตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปล่าได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวมันจะปลดล็อกอีกนะครับเลเวล13เลเวล20 map จะเปิดเรื่อยๆนะครับตามเลเวลเนี่ยเดี๋ยวถ้าเปิดหมดอ่ะโหยมันค่อนข้างกว้างเลยนะครับท่านผู้ชมคิดดูแล้วกัน นะเราต้องแบบคอยไปล่านะเดี๋ยวดูใน store ก่อนขายเงินนะครับขายทองinventory นะครับนี่ก็มีปืนต่างๆนะครับขายเนาะ เดี๋ยวก็ปลดล็อกตามเลเวลมาอีกเรื่อยๆนะครับมีปืนพกด้วยนะ โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าก็ฝากไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ